สวัสดีครับ หลายคนก็จะถามนะครับว่า ไอ้เรื่องข้อสอบท้องถิ่นเนี่ย ข้อสอบม.บูรพาออกเนี่ยยากหรือเปล่านะครับเอาบอกอย่างนี้ก่อนยังไม่มีอะไร confirm นะวันนี้นะครับ ว่ามหาวิทยาลัยไหนได้ออกข้อสอบเอาอย่างนี้ก่อนแต่ผมไม่รู้ว่าที่ลือกันเนี่ยว่าม.บูรพาออกข้อสอบมาจากไหน ทีนี้ถามว่ายากหรือเปล่าอ่ะผมเอาแนวข้อสอบที่จำสดๆมาจากห้องสอบเลยนะครับในปีที่ม.บูรพาออกข้อสอบคือ ปี 60นะฮะจำผิดปะวะปี 60 นั่นแหละนะครับแต่ข้อสอบจำไม่ผิดแน่นอนเลขปีบางทีเบอร์นะครับน่าจะถูกก็แหละ 60อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าข้อสอบม.บูรพาออกยากจริงไหมนะผมบอกเลยว่า keyword ที่เขาออกมีอยู่4ตัวนะครับเอาไปทีละตัวเลยเพื่อให้รวดเร็วไม่เสียเวลาอย่างแรกนะผมให้ดูคร่าวๆเอ๊ะอันนี้มาจากไหนอยู่ในเพจพี่แมงปอนะครับเนี่ยเพจพี่แมงปอก็จะเป็นโพสต์หน้าปกเป็นอย่างนี้ คุณลองดูได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมปัดให้ดูเร็วๆนะ คุณเห็นไหมมันมีตัวเลขตัวเลขตัวเลขเร็วเกินปะวะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันมีตัวเลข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 เนี่ย90วัน4ปีเพราะฉะนั้นแนวข้อสอบที่ม.บูรพาออกนะครับอย่างแรกเลยถ้าคุณอ่านไอ้พวกกฎหมายอะไรพวกนี้นะให้คุณเน้นพวกตัวเลขครับเน้นพวกตัวเลขในกฎหมายต่างๆจำนวนเท่าไหร่จำนวนกี่วันจำนวนกี่ปีจำนวนกี่คนอะไรแบบนี้ชอบออกไม่รู้เป็นไรนะครับนะอย่างเช่นสสสวรัฐสภามีทั้งหมดกี่คนนะครับอายุการเก็บหนังสือไม่น้อยกว่ากี่ปีอย่างเงี้ย อะไรอีกเนี่ย ยุบอบต.ต้องประชากรไม่ถึงกี่คนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีกี่คนเห็นไหมกี่วันเนี่ย4 90 วัน4 ปีอย่างเงี้ย นะครับต่อมานะครับเมื่อกี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะฮะว่าสถิติอย่างที่เขาชอบออกอย่างที่สองคืออะไรครับนะอย่างที่เขาชอบออกอย่างที่สองคือพวกตำแหน่งต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาอ่านอีพวกวิชากฎหมายนะ จำดีๆว่าเรื่องนี้เป็นของตำแหน่งอะไรอย่างเช่นผู้ทำหน้าที่แทนนะครับกรณีไม่มีนายกเมืองพัทยาปลัดเมืองพัทยาเป็นต้นนะครับ แล้วก็ชื่อเนี่ยเห็นไหมคนลงนามก็คือตำแหน่งนายกก็คือตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเดี๋ยวให้ดูอีกสักข้อหนึ่ง เนี่ยข้อใดเป็นคณะกรรมการกระจายอำนาจก็พวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยก็คือจะออกเป็นชื่อตำแหน่งต่างๆสถิตินะครับอย่างที่3ที่ข้อสอบของมอบูชอบออกคือนะครับเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงาน เพราะฉะนั้นเวลาอ่านอีพวกกฎหมายต่างๆเนี่ย ให้จำดีๆว่า เรื่องนี้มันเป็นของหน่วยงานอะไรยกตัวอย่างจะมีข้อที่ถามว่า อย่างเงี้ยข้อใดไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.กทม.พัทยาจังหวัดเห็นไหมจังหวัดก็เป็นหน่วยงานประเภทหนึ่งเป็นส่วนราชการประเภทหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาอย่างที่4นะครับเรียกว่าเป็นลำดับสุดท้ายแล้วกันที่ข้อสอบนิยมออกนะครับลำดับที่4ที่ข้อสอบม.บูนิยมออกนะฮะก็คือพวกคำวงเล็บคำในกฎหมาย พวกคำนิยามหรือว่าเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะอย่างเช่น อย่างเงี้ย ถ้าอ่านระเบียบสารบัญเนี่ยด่วนที่สุดใช้ในกรณีไหนเห็นไหมคำว่าเนี่ยใช้คำว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจำถ้อยคำทางกฎหมายเป็นคำคำได้ นะครับหรือว่าอีกประเภทที่ในกฎหมายมันเป็นข้อข้อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งข้อ1ข้อ2ข้อ3อย่างเงี้ยแล้วมันก็เอาหนึ่งในนั้นมาแต่งเป็นช้อยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็คือจำเป็นคำคำไปนะครับศาลในหมวดที่10มันก็จะในกฎหมายมันจะเป็นข้อข้อศาลปกครองศาลยุติธรรมศาลทหารอย่างเงี้ยคือคุณก็จำเป็นข้อข้อแล้วเขาก็จะออกแบบนี้ เนี่ยครบแล้วแทบจะครบหมดทุกอันแล้วนะของข้อสอบกฎหมายม.บูรพานะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามันแทบไม่ออกแนววิเคราะห์เลยเห็นไหมคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยแนววิเคราะห์แบบสไตล์กพ.ที่ออกยากๆจนทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าบางข้อตอบอะไรอย่างเงี้ยมันวิเคราะห์ลึกเกิน นะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดักทาง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 4อย่างเงี้ย เราก็จะทำข้อสอบได้อย่างแม่นแล้วนะครับ แรงบันดาลใจมาจากโฆษณานมของน้องใบเฟิร์นนะครับดูประมาณ28เที่ยวนะครับดูนมใบเฟิร์น1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 4อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับนะฮะ วิธีอ่านกฎหมายเนี่ยเหมือนฟองนมใบเฟิร์นนะครับคือ ดูว่ามันมีตัวเลขอะไรขีดเส้นใต้อาจจะใช้สีแดงนะดูกฎหมายฉบับเต็มตำแหน่งอะไรขีดเส้นใต้สีเขียว หน่วยงานอะไรขีดเส้นใต้สีน้ำเงิน พวกคำต่างๆที่มันเป็นคำนิยามเอ่ยหรือว่าคำที่มันเด็ดๆอยู่แต่ละมาตรานะครับก็ขีดเส้นใต้อาจจะสีน้ำตาลสีดำนะครับทีนี้วิชา คำนวณวิชาเลขนั่นเองออกอะไรนะครับเลขจะออกพวกเหมือนเลขทั่วไปครับ แต่ว่าง่ายง่ายกว่ากพเยอะนะฮะ ออกไปในเชิงพวกสมการพวกเหมือนความรู้รอบตัวซะด้วยซ้ำนะครับไม่ยากเลยเลขแล้วก็เลขมันจะมีวิชาไอ้นั่นมาอีกครับ จริงๆมันอยู่ในโควต้านี้มันไม่ใช่วิชาเลขหรอกแต่ว่าโควต้าของข้อสอบมันถือว่าอยู่ในโควต้าเดียวกันนะครับนั่นก็คือพวกข่าวสารต่างๆยิงปรมาณูไปเกาะกงถามว่าเกาะกงของประเทศอะไรแบบนี้ตึกเพนทากอนเป็นตึกเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คำนวณเลยแต่มันอยู่ในโควต้าวิชาเลขความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยก็คือเขาเอาข่าวรู้ความรู้รอบตัวมาออกด้วยเลขคำนวณจริงๆ15ข้อยังไม่ถึงเลยมั้งเป็นเหมือนโจทย์เลขทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย ไทยล่ะ ไทยก็เช่นกันครับทั่วๆไปง่ายกว่ากพแต่ว่ามันจะมีแตกต่างจากกพตรงที่มันมีพวกคำผิดคำถูกการสะกดคำอะไรแบบนี้นะครับศาสตร์จีน นะอะไรแบบนี้สะกดยังไงเนี่ยกพมันไม่ออกแต่ว่าของท้องถิ่นมีออกแต่ไอ้พวกความคลุมเครือของคำอย่างเช่น ประโยคสั้นแล้วเราตีความแล้วเราก็กพเนี่ยตีความยากใช่ไหมของอันเนี้ยง่ายๆอ่านแล้วรู้เลยว่าผู้เขียนต้องการอะไรใจความประโยคคืออะไรนะครับคือง่ายกว่าเยอะเรียงประโยคก็ดูปุ๊บรู้เลยอ่ะเรียงอะไรไม่ได้ซับซ้อนแบบกพนะครับพูดง่ายๆว่า2วิชานี้จะง่ายกว่าและในปีที่บูออกนะครับคือวิชาอังกฤษอันนี้ยากกว่ากพเพราะว่าเขาออกเป็นการอ่านล้วนๆอ่านแบบ ทุกอันเลยยากไหมไม่ยากหรอกแต่ว่ามันเยอะเกินนะครับแล้วไม่ทันเวลาอันนี้จะยากกว่ากพแต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้เฉพาะอังกฤษนะ เหมือนกับว่าปีนั้นคนออกข้อสอบเขาก็มีการประชุมรอบหลังกันแล้วบอกว่าคราวหลังจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนเป็นความผิดพลาดเพราะฉะนั้นถ้าปีนี้มบูได้ออกอีกผมว่าอังกฤษก็จะเหมือนกพครับจะไม่พลาดแบบอ่านอย่างเดียวยากเกินไปแบบปี60นะครับอ่ะนี่ก็เป็น นะฮะ ให้ดูว่าจะต้องเตรียมตัวสอบยังไงนะครับอย่าลืม1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 4แบบน้องใบเฟิร์นฟองนมนะครับผมเชื่อว่าถ้าเตรียมตั้งแต่วันนี้ตามกรอบอันนี้นะครับ นะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเอาชนะข้อสอบถ้าม.บูรพาออกทำได้แน่นอนม.อื่นออกเดี๋ยวมาว่ากันนะครับอันนี้ตอบตามกระแสข่าวลือก่อนเขาลือว่าม.บูออกนะครับแต่ย้ำนะยังไม่มี การประกาศออกมาใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันเอาแนวทางวิธีนี้ไปทำก็ได้นะครับถ้าม.อื่นได้ออกข้อสอบแล้วมันมีอะไรต่างจาก1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 4อันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทีดีไหมจ๊ะในเพจนะครับสวัสดีทุกท่านช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ